สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ หนึ่งบาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อั้น จะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคาหนึ่งบาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับกับกระดาษทิชชู่ powerpuff girls ราคาหนึ่งบาทนะจ๊ะก็เขาบอกนะครับว่าตัวนี้เป็นแบบ Make in China นะครับดังนั้นนะครับทิชชู่ที่ Make in China เนี่ยต้องดูนะครับเกรดก่อนเพราะว่าของที่ประเทศจีนนะครับเขาจะมีเกรดอยู่สองเกรดคือสองศูนย์แปดศูนย์แปดใช้กับร่างกายเราได้กับสองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์นะครับก็เอาไว้ใช้กับภายนอกร่างกายนะครับตัวนี้อยู่ในเกรดสองศูนย์แปดศูนย์แปดนะครับดังนั้นก็เราสามารถมาใช้กับร่างกายเราได้นะครับมากึ๊บ แกะมาจ้าว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าต้องดูให้ดีนะเพราะว่าพี่อันเห็นบางอันนะครับที่ สั่ง โอ อี เอ็ม อ่ะจากประเทศจีนแล้วเขาเขียนว่าโดนร่างกายเราได้แต่ตรงเนี้ยมันเขียนสองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์นะครับเพราะว่าประเทศจีนเขาก็จะมีมาตรฐานเขาไงว่าเฮ้ยคุณผลิตอะไรเนี่ยเขาจะเขียนไว้ดังนั้นนะครับเช็คให้ดีนะครับไม่ใช่ทุกยี่ห้อที่เอาเข้ามาแล้วผลิตนะครับมันจะใช้ได้จริงนะจ๊ะพี่นุ๊กเคยเจอยี่ห้อหนึ่งอ่ะที่เขียนว่าใช้กับร่างกายเราได้แต่ตรงเนี้ยมันเขาเขียนสองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์พี่ก็ไม่ใช้กับร่างกายแล้วก็ไปเช็ดโต๊ะเช็ดอย่างอื่นไปนะจ๊ะดังนั้นเนี่ยซื้อของทุกอย่างอย่าลืมเช็คนะจ๊ะอย่าลืมเช็คมาคราวนี้นะครับกระดาษก็โอเค เนี่ยกระดาษก็ประมาณนี้แหละได้ตามมาตรฐานนะครับอืม พูดตรงนะ <laughs> มันมีอยู่สองแบบนะครับคือไอ้แบบที่มันเป็นลายเนี้ยกับแบบดูเรียบๆไอ้เนี่ยก็แบบเนี่ยสัมผัสนะครับนี่ก็จะมีลายลวดลายลงมานะครับเป็นตามลายเนี้ยก็พุ่งตรงนะครับถ้าเกิดเทียบกับเกรดบ้านเรานะก็จะได้กับทิชชู่ราคาสิบบาทนะครับหรือว่าเราเราไปกินร้านอาหาร ข้างทางอ่ะนะครับจานละสามสิบสี่สิบนะครับเราก็จะเจอทิชชู่เกรดอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่สกอตเอ็กซ์ตร้า อะไรยี่สิบกับเราแล้วครับสามสิบกับเรานะครับเขาจะขาดทุนนะครับดังนั้นก็โอเคถือว่าได้ตามมาตรฐานนะครับถ้าเกิดเทียบกับของไทยก็นะครับได้ประมาณอะไรสิบบาทได้อยู่นะครับก็โอเคตามมาตรฐาน <laughs> น่าน่าจะผลิตโรงงานเดียวกันด้วย อ่ะก็ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับลองไปกินร้านอาหารนะครับที่มัน เกรดสามสิบบาทอ่ะเขาจะ คุณจับเลย ทิชชู่เกรดคุณภาพขนาดนี้แต่ก็ถือว่า ได้ดีตามมาตรฐานครับไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้เป็นขุยอะไรไม่ได้แย่นะครับก็โอเคครับได้ตามมาตรฐานครับอ่ะใครสนใจเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับและก็ซื้อทันโปรโมชั่นราคาหนึ่งบาทด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวที่ของราคาหนึ่งบาทนั้นปั๊บปั๊บไปปั๊บปั๊บไปนะครับเดี๋ยวเราต้องซื้อทันโปรโมชั่นราคาหนึ่งบาทด้วยครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปแบบนี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ